คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
ย้อนหลังพี่น้องจ้างวดที่แล้วนะคะ งวดประจำวันที่2กุมภาพันธ์นะคะ65นะคะ เด่นให้ตามนี้นะคะเด่นให้เนาะจ้ะก็มี ตัวเลขเด่นอยู่มีเก้าเนาะจ้ะ นะคะตัวเลขก็497 496นะคะ74ล่างเนาะจ้ะ ล่างทางพี่น้องสั่งสปป.ลาวก็จะเป็น49นะคะ74ตามเว็บเรานะคะ84ออก74นะคะ ให้84ออก74พี่น้องจ๋านะคะ หลุดนะคะเข้าตัวเดียวคือเก้าเนาะจ้าพี่น้องกับ4นี่แหละ <laughs> ขอโทษค่ะพี่น้องจ๋านะคะเป็นแนวทางมันหลุดได้เนาะจ้าเขาน้อยเขาหลายคือว่าล่ะเนาะจ้า คือเพิ่นว่าล่ะเขามิดดามเขาบ่มิดดามเนาะจ้า เขาน้อยเขาหลายตั้งแต่ก็หลุดเด้อพี่น้องจ๋านะคะตั้งแต่ก็เขาหลายนะจ้าเขา ทุก เด่นทุกเขาทุกทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าบางเทื่อเนาะจ้า นะคะ พี่น้องจ๋านะคะขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้พี่หลิวพารวย Channel นะคะไปรับชมต่อเลยจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ กราบสวัสดี FC ทั่วโลกนะคะกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะและกราบสวัสดี FC ทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะ หมวดใหม่เนาะจ้ะพี่หลิวพารวย Channel นะคะ พี่หลิวก็มีนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่4กุมภาพันธ์2565นะคะหรือว่าเดือน2นะคะ บนล่างไปกลับนะคะตัวเลขเด่นนะจ๊ะ มี0มี5มี9มี4นะคะ ชน0นะคะจะมาไหมนะคะ เด่น9เด่น5วิ่ง0นะคะ พี่น้องจ้าเข้ามารับชมกับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้านะคะ เป็นเพียงแนวทางสื่อกลางลาวพัฒนานะสลากกินแบ่งลาวพัฒนานะคะ ตัวเด่นก็มี9มี5วิ่ง0นะคะ ให้84ออก74พี่น้องเอ้ยนะคะเมื่อคำสิเว้ามื้อนี้เนาะจ้ะนะคะ ตัวเลขนะคะก็มี01นะคะ04 05 09นะคะชน0นะคะ เด่น04 09นะคะ05ก็เด่นอยู่ได้พี่น้องจ้า05เนาะ แล้วก็ นะคะท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้รวยรวยเฮงเฮง สุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็จะมี51นะคะ54 56 59นะคะ เน้นให้54 59นะคะ พี่น้องจ้านะคะ บนล่างไปกลับนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ถ้าเลขเบิ้ลมานะคะ พี่น้องจ้าถ้าเลขเบิ้ลมาก็จะเป็น00 55 66นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันได้เนาะพี่น้องพี่เลี้ยวว่าได้ตีลังกาเก่าลงเนาะจ้ะ6ลงนะ นะคะ เลข3ตัวนะคะ เรามีเลข3ตัว ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องจ๋ามีเข่ามีหลุดนะคะ มีเข่าหลายเข่าหน่อย มีเข่ามิดดามหรือเข่าบ่มิดดามคือเพิ่นว่าเนาะจ้ะนะคะ แอดบางท่านนะคะถ้าเพิ่นก็สิว่าไว้นะคะ มี501นะคะ459 701พี่น้องจ้านะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมรวยรวยเฮงเฮงสวัสดีจ้า